SUV สุดหรู ออปชั่นแน่ ๆ เลยนะคะ กับ Honda CRV สองจุดสี่อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีขาว สีหายากด้วยนะ ใครหารถไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง ได้คันนี้ไปคุ้มสุดในสต็อกแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้นะ เลขไมล์น้อยสุดแล้วก็ราคาถูกสุดด้วยนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มเลยนะ ได้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบ ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้าออปชั่นแน่น ๆ เลย ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto กล้อง blind spot ด้านซ้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้ว กล้องถอยก็มีมาให้ครบเลยนะคะ สภาพสวยๆ เป็น เจ็ด ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งาน แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ ประตูด้านท้ายได้ระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยลูกค้าขาบอกเลยว่าโคตรคุ้ม รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลย ศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด นัดเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ